ไม่ไหวก็ปล่อยมัน เป็นไปตามกฎของธรรมชาติจ้าต่อค่ะเรียบร้อยทุกอย่างค่ะเรียบร้อยทุกอย่างไม่มีปัญหา ขอบคุณนะคะเงินร้านเงินร้านเนาะ เจอกันวันคริสต์มาสนะคุณพี่ <laughs> ไม่ต้องคริสต์มาสยายยุงยังไม่รู้เรื่องแต่เข้าเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ไม่ใช่จิมานี้ยังไม่รู้เลยว่าวันนี้เขาก็สวดอีกวันหนึ่งอยู่ตรงละ <laughs> เพราะว่าอืมคนอื่นๆเขาเขาไอ้นี่เดี๋ยวเจ๋งเขาคะแนนเขาเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเห็นหน้าก่อนแม้ยังไม่เห็นเลยเห็นแต่หมวกเดี๋ยวตอนนี้ ขอบคุณทุกคนค่ะที่แวะมาทักทายไอ้สมพรเอาไปเอาไปส่งสมพรอยู่นครปฐมขอบคุณนะคะนครปฐมก็ถือว่าอยู่ไม่ไกลกันเนาะพูดถึงกันเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่แวะ ช่างมันเถอะ <laughs> วันนี้ลงคลิปลงคลิปไปทุกวันมันก็ค้านกินมาม่ากินหลายได้มาม่าเด้อเดี๋ยวเป็นโรคไอ้เหนียวนั่นโรคอะไรนะโรคเค็ม <laughs> กินนะคะ ยายเจียวถอนย่างหมุนนี่โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาบ้านมาทำคลิปถอนถอนปลูกปลูกถอนถอนกันนอนหรือยังเนาะปันปันนอนหรือยังคะคุณสนอ <laughs> คุณนาสนอ ถามหาปันปันนอนมาม่าตะไข่เนาะกินไข่กินมาม่านี่แหละ จานก็ใช้กะลาใส่กินเพื่อชีวิตเนาะให้คนอยู่ข้างๆคุยค่ะเพื่อนคุยเยอะๆคุยไปเนี่ยเวลาพี่ยุงไล่ก็เข้ามาดูแล้วก็จะได้พูดไปดูไปจะยุงบ้า นั่นแหละก็นั่งหัวเราะไปอะไรไป ขอบคุณทุกคนที่แวะมาทักทายยายยุง แต่วันนี้ดวงตาไม่ขึ้นกระเปกก็ แวะมาทักทายยายยุงค่ะแวะมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ มาแล้วเสื้อเขียวหมวกแดง <laughs> มันซุกหมดแล้ววะพันนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆเลย ตายอะไรกันเดี๋ยวมาเจอกัน มามาทำคลิปเนาะ คลิปถอนถอนปลูกปลูกนะไม่ได้ว่าเมาเนาะถอนถอนปลูกปลูกเออคะแนนคะแนนเนาะก็ไม่มีใครเบียดสักทีดอกเว้ยเนาะอัศจรรย์ ไอ้ยุ่งเนี่ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ไหวก็ปล่อยมัน เป็นไปตามกฎของธรรมชาติจ้าต่อเออกระช่างมันเถอะให้แต่ว่ามันมีคลื่นก็พอเนาะ <laughs> ถ้าไม่มีคลื่นนี่เนี่ย มันมันมันเออมันอะไรฮะพุ่งหัวไปเดี๋ยวก็หมดวันเองนั่นแหละ โอเคบ๊ายบาย ดิไม่บอกซื้อฮิตาชิ <laughs> หมงเข่าไปซื้อโออิชิเออโอ้ยเนาะมากมายเนาะ ขอบคุณนะคะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดเออพูดถึงคลิปถอนถอนปลูกปลูก เออว่าเจงเขาทำกันเนาะปลูกปลูกถอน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 ปลูกปลูกแต่ต้องให้ยายทำอะไรให้เนาะ <laughs> เฮียมันซื้ออะไรนักหนาโอ้ยคนร้อยอยู่บ้านน่ะเป็นซิปแล้วพยุงป้าดซื้อแกงสามถุงสี่ถุงซื้อน้ำพริกปูไม่สองอัน <laughs> นอกนั้นไม่ออกจากบ้านเลยไปไหนไม่ถูกดอกเดี๋ยวนี้ขอบคุณนะคะ นั่นดี ถึงมาเจอกันเนาะ ไม่ไหวก็ปล่อยมัน เป็นไปตามกฎของธรรมชาติจ้าต่อคิวพรุ่งนี้เช้าจะไม่ได้ลงหรอกแต่ว่าต้องไปเฝ้าไว้เพื่อได้ขยับรถแล้วก็ตอนเช้าก็อะไรฮะไปอาบน้ำก่อนเด้อจ้าตอนเช้าก็จะไปหา แวะมาทักทายยายยุงค่ะแวะมา ดีค่ะไม่มีปัญหาถ้ามีปัญหาต้องงวนวันนี้ผ่านวันนี้ไม่ร้อนถึงขนาดนี้ดอกเพราะว่าวันนี้วันจ่ายเงินธกส <laughs> ขอบคุณนะมีอะไรดอกบ่นยุ่งยังยุ่งยังยุ่งยังนั่นเลยเนาะ น้องสจีการเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากๆเลย <laughs> เธอบอกให้รอฉันก็รออะไรนะ อะไรนะเพียงเนี่ยเนาะ ก็ต้องรอตก ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน มาอีกแล้วค่ะมาอีกหมดเลย มันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะโทรศัพท์เราหรือเปล่าโทรตะคืนตะคืนอยู่นั่นเลยเนาะ ขอบคุณนะคะทุกคน <laughs> เธอบอกให้รอฉันก็รออะไรนะ อะไรนะเพียงเนี่ยเนาะ ก็ต้องรอตก ไปเถอะลูกรักของแม่ยุ้ยเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะ เออพูดถึงคลิปถอนถอนปลูกปลูก เออว่าเจงเขาทำกันเนาะปลูกปลูกถอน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 ปลูกปลูกแต่ต้องให้ยายทำอะไรให้เนาะ <laughs> มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเห็นหน้าก่อนแม่ยังไม่เห็นเลยเห็นแต่หมวกเดี๋ยวตอนนี้ ขอบคุณทุกคนค่ะที่แวะมาทักทาย ไปเถอะลูกรักของแม่ยุ้ยเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะ เออดีค่ะไม่มีปัญหาถ้ามีปัญหาต้องงวนวันนี้ผ่านวันนี้ไม่ร้อนถึงขนาดนี้ดอก เพราะว่าวันนี้วันจ่ายเงินธกส <laughs> ขอบคุณนะจำไว้ เสือเขียวหมวกแดงเนี่ย <laughs> บ้านหนองยายบุตร มาหาใครเนาะมาบ้านใครเนาะคะแนนอยู่นั่นเลย <laughs> เขาเรียกนาที เออ ยอดวิว ยอดนาทีเหมือนคะแนนมากมายเนาะ ขอบคุณนะคะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียด นั่นแหละ นั่นแหละ ขอบคุณนะคะ ทักษพรใบแสง สวัสดีค่ะยาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาเนี่ย เข้าสามอาทิตย์นี่แหละ มันก็บอกว่า หนูยังไม่ผ่านเลยพี่ หนูได้เวลามา แต่ว่าแสดงเขาไม่ได้ค่อยเล่น เขาไม่ค่อยลงจะเอาเนาะสจีการถอนเบียร์ยังคุณเด้สจีการ สมพรถามว่าถอนเบียร์หรือยังคุณน่ะนะคะ ขอบคุณสจีการเด้อจ้าเด้อ แวะมาทักทาย เสื้อกับหมวกเข้ากัน ทักทายกันนะคะ แวะมาคุยกัน แวะมานั่งเล่นกัน สนุกสนานค่ะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเครียด <laughs> ขอบคุณค่ะ ได้หกหมื่นนาทีแล้วแหละ แต่ว่าติดเหลืองอยู่ค่ะ นะคะ มาช่วยกันดันค่ะ มาช่วยกันดันเนาะ คือยียุงนั่นแหละ แหม แหม จะสวยเกินสมพรไม่ได้ยังไงเนาะ สวยอย่างนี้แหละ โอ้ย พูด <laughs> ไม่ต้องกลัวเลยทั้งนั้นเนาะ เอ่อ ปันปันมาแล้วเจ้าคารม คารมคมคลายเนาะ เดี๋ยวจะต้องให้ทำคลิปตลกให้เนาะ สวัสดีนะคะ คุณภาษาอังกฤษน่ะ อย่ายุงก็อ่านไม่ออกดอกเด้อ กินข้าวหรือยังเนาะ <laughs> มาทักทายนู่นนี่ สมพร สมพรมาแล้วค่ะ ก็โอเคนะ ถ้าร้อยหนึ่งเขาก็ เออเออก็คือถือว่าโอเค เพราะว่าเรามันมา มันมาแค่นี้อยู่แล้ว เขาที่ช่วงที่ แรกๆที่เข้ามาตอนแรกมากมายเนาะ ขอบคุณนะคะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียด จริงๆ ขายทุกอย่าง เอาจริงๆ มึงเอาโน่นให้เด้อเอานี่โอ๊ยแม่ชีวิตแกคนเดียวน่ะดีนะวันนี้วายมาช่วย ชีวิตแกคนเดียวได้แกจิทำ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดอกเด้อ คุยกันค่ะ คุยกัน ทักทายกันค่ะ เรามาคุยกับยายยุง มาอยู่เป็นเพื่อนยายยุง เดี๋ยวยายยุงจะเหงา ถ้าเจ้าไหนอยู่บ้านเนี่ยคุยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณสจีการเด้อ ขอบคุณคุณนัสนอ ขอบคุณคุณภาษา ดูหมาปันได้ยังแก้มตัวจริงมาเลยนะน่ะ ไม่ได้ถ่ายกงถ่ายไกลอะไรเลย แก้มหมูตุยนุยมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ วันเสาร์ วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ โอ้ยังไม่หยุดงานเนาะ ขอบคุณนะคะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวยายยุงไปหาจนได้แหละ ไม่ลืมหรอก แต่ว่านอนรับตอนกลางวันก็ โอ้ไปเรื่อยเฉยเลย หูพอลงคลิปอ่า ไอยกัน สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาทักทายกันอีก <laughs> มาแล้วเจ้าคารมคารมคมคลายเนาะเดี๋ยวจะต้องให้ทำคลิปตลกให้เนาะสวัสดีนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะอย่ายุงก็อ่านมีออกดอกเด้อค่ะดำเนินมาแล้วต้องเดินต่อไปใช่ไหมนรที <laughs> ขอบคุณนะคะ ใครจะเป็นยังไงก็อย่ายุงก็ไม่รู้ แวะมาทักทายยายยุงนะคะ